ดีต้อนรับสู่โรงเรียนวัดสุภาษิตารามค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปวรัตน์คงจำรูนชื่อเล่นชื่อน้องละมุนค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชาดาดำน้อย ชื่อเล่นชื่อน้องพิมพ์ค่ะ โรงเรียนวัดสุภาสิตาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสอง วัดสุภาสิตารามได้ประเมินตนเองเพื่อขอรับการประเมิน สถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนวัดสุภาสิตารามได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมผักปลอดสารพิษ กิจกรรมผักปลอดสารพิษ ลักษณะของกิจกรรมคือ กิจกรรมจัดขึ้นในชั่วโมง ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ครูผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรม โดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนเป็นรูปแบบคณะกรรมการ ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น ป สี่ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน ที่สองกิจกรรมน้ำผลไม้ กิจกรรมน้ำผลไม้ ลักษณะของกิจกรรม คือกิจกรรมจัดขึ้นในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ครูผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมโดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนเป็นรูปแบบคณะกรรมการ ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้การทำน้ำผลไม้ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น ป หนึ่ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน กิจกรรมที่สาม กิจกรรมธนาคารขยะ กิจกรรมธนาคารขยะ ลักษณะของกิจกรรม คือกิจกรรมจัดขึ้นในชั่วโมง ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ครูผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรม โดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนเป็นรูปแบบคณะกรรมการ ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้กิจกรรมธนาคารขยะ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น ป สาม มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบสี่ คน ที่สี่กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ กิจกรรมประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ ลักษณะของกิจกรรม คือกิจกรรมจัดขึ้นในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ครูผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมโดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนเป็นรูปแบบคณะกรรมการ ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนการจัดการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้การประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุ จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น ป หก มีผู้เข้าร่วมทำกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบห้า คน กิจกรรมที่ ห้า กิจกรรมไข่เค็มสมุนไพรค่ะ กิจกรรมไข่เค็มสมุนไพร ลักษณะของกิจกรรมคือกิจกรรมจัดขึ้นในชั่วโมงลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยการบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด ครูผู้รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมโดยให้นักเรียนเลือกตัวแทนเป็นรูปแบบคณะกรรมการ ครูและนักเรียนร่วมกันวางแผนการจัดการการเรียนรู้ นักเรียนเรียนรู้การทำไข่เค็มสมุนไพร จัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องเรียนชั้น ป ห้า มีผู้เข้าร่วมทำกิจกรรมทั้งหมดจำนวน สิบห้า คน และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนวัดสุภาษิตารามได้ส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งอยู่ในช่วงดำเนินการ โดยมีกิจกรรมดังนี้ค่ะ กิจกรรมที่หนึ่ง กิจกรรมเครื่องดื่มจากพืชใกล้ตัว กิจกรรมที่สอง กิจกรรมขนมไทยไร้เทียมทาน กิจกรรมที่สาม กิจกรรมธนาคารความดี กิจกรรมที่สี่ กิจกรรมไม้ดอกไม้ประดับค่ะ ที่ห้า กิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ โรงเรียนวัดสุภาษิตาราม ขอบคุณค่ะ